In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับ ห้องสมุดพูดได้ในวันนี้ ผมก็จะนำสิ่งที่ใกล้ตัว มาพูดคุยกับพวกเรานะครับ ประเด็นที่ว่าสิ่งเป็นประเด็นที่ใกล้ตัวก็คือเรื่องของการบริโภค เพราะว่า คนเรานี่ในแต่ละวันนั้น จะบริโภค ในสิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้มานั้นมากมาย แต่การบริโภคนี้แน่นอนเหลือเกิน คนมุมินคนที่มีความศรัทธานั้นจะต้องเป็นคนที่รู้จัก คัดเลือกคัดสรรในสิ่งที่ดีงามตามทัศนะของอิสลาม คำว่าสิ่งที่ดีมีประโยชน์ตามทัศนะของอิสลามนั้นเราก็มีบทบัญญัติเราก็มีแนวทางที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้โดยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกกล่าวกับอุมมะห์ของท่านนะครับ เราจะเห็นได้จากอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮันนาสกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันฏอยยิบะวะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมุบีน มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าจงรับประทาน จากสิ่งที่ดี ที่อยู่บนหน้าแผ่นดิน ที่ศาสนาอนุมัติ และพวกเจ้า อย่าดำเนินตามแนวทางของชัยฏอนแท้จริงมันเป็นศัตรูอย่างชัดเจนของพวกเจ้า จากอายะอัลกุรอานอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับมวลมนุษยชาติว่า ให้มีการบริโภคสิ่งที่อยู่ในหน้าแผ่นดินเนี่ย หมายได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ มีการพืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้นมาแล้วก็สิงสาราสัตว์อะไรต่างๆนี่ที่ เป็นประโยชน์ที่จะให้มนุษย์ได้บริโภค ฉะนั้นในอัลอิสลามนี่ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในเมื่อสัตว์นั้น จะนำมาเป็นประโยชน์ในเรื่องการบริโภคได้เพราะธรรมชาติโดยทั่วไปแล้ว สัตว์ หลายชนิดที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้มนุษย์เราบริโภคได้เพื่อเป็นอาหารเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็เรื่องของพืชผักอะไรต่างๆก็เช่นเดียวกันก็สามารถที่จะบริโภคได้ แต่นี้ในอัลกุรอานอายะห์นี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ฮาลาลันตอยิบัน ก็เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติแล้วก็ที่ดี อันนี้นักวิชาการหลายท่านก็ได้มีการอธิบายตรงนี้ว่าฮาลาลันตอยิบันหมายถึงอะไร ฮาลาลก็คือตามหลักของศาสนาที่อนุมัติที่ปรากฏจากอัลกุรอานก็ดีหะดีษก็ดีที่บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สัตว์อย่างนี้หรือพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างนี้ที่ศาสนาอนุมัติ และตอยิบันก็คือเป็นสิ่งที่ดีก็มีคุณค่าทางอาหารที่เราเรียกว่าตอยิบันของดีของที่มีคุณค่าทางอาหารไม่ใช่รับประทานไปแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยก็ศาสนาก็ ไม่มีการบริโภคในสิ่งเหล่านั้นนะครับ แต่นี้ ผมอยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ทุกวันเนี่ยเรามีการซื้ออาหารอะไรมากมายตามตลาดร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ข้อคิดกับท่านทั้งหลายว่าขอให้ท่านได้ดูอยู่4ประการในการที่ท่านซื้ออาหารบางคนถามว่าอย่างนี้ฮาลาลไหมอย่างนี้ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลอย่างนี้ศาสนาอนุมัติหรือไม่ อันนี้นะครับก็อยากจะฝากกับท่านว่าให้ท่านพิจารณาอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับก็คือ1ทางที่ตัวของอาหาร ตัวอาหารนี่เราต้องศึกษานะครับว่า อาหารเนี่ยตัวของมันเนี่ยศาสนาอนุมัติหรือไม่เช่นเป็ดไก่นี่ศาสนาอนุมัติแพะแกะวัวควายศาสนาอนุมัตินี่คือตัวของอาหารถ้าหมูศาสนาไม่อนุมัติ สุนัขศาสนาไม่อนุมัติหรือสัตว์อีกอื่นๆที่บางประเภทไม่อนุมัติอันนี้ก็คือเขาเรียกตัวของอาหาร ต้องดูก่อน ถ้าหากว่า เราไปตลาด เราไปเห็น สเต๊ะหมูอย่างนี้เราไม่ต้องถามเลยว่าใครเชือดไม่ต้องถามเลยว่าใครขายเพราะว่าตัวของอาหารนี่มันฮารอมมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนี่คือตัวของอาหารก่อน เราต้องดูเราไปเจอไก่ใช่ เจอเนื้อวัวใช่ตัวของอาหารฮาลาล แต่ข้อต่อไปที่ผมจะได้นำเรียนกับท่านก็คือ ในเมื่อว่า ที่มาอ่านตัวของอาหารแล้วสองก็คือที่มา ที่มานี่ก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ในการที่จะบริโภค ก็คือ ที่มานี่ถ้าเราไม่ซื้อมาเราก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของเราเองที่มาต้องฮาลาลด้วย ไม่ใช่ไปลักขโมยใครมาหรือว่าไปจิกใครมาไป ตามห้างสรรพสินค้าเราเห็นเนื้อเห็นไก่ นี่มันกินได้นี่ไก่เนี่ยเราก็คว้าเข้ามาโดยที่ขโมยเข้ามาพูดกันง่ายๆอย่างนี้ที่มานี่ไม่ฮาลาล ฉะนั้นอิสลามไม่ได้ไม่ให้เอามาเกี่ยวข้องตกลงว่าประการที่สองที่มานะครับ ที่มาเนี่ยอย่างไก่เราเลี้ยงกันเองที่บ้านหรือเราไปซื้อใครมาถูกต้องตามหลักการศาสนาโดยที่ว่าไม่ได้ไปโกงใครมาไม่ได้เอารัดเอาเปรียบใครมานี่คือที่มาของอาหาร ประการที่สาม ที่จะเรียกว่าฮาลาลอาหารที่ดีได้ในเรื่องของการแปรรูป แปรรูปนี่คือจาก พูดจากเรื่องสัตว์แต่สำคัญ จากสัตว์ในการแปรรูปของสัตว์เนี่ยเขาเรียกมีสองประเภทสองอย่างไม่สองประเภทสองอย่างก็คือหนึ่งการที่จะทำให้มันตาย ประการที่สองการที่เราจะมาปรุงเขาเรียกแปรรูป การที่จะทำให้มันตายก็คือสัตว์เนี่ยคือต้องมุสลิมอย่างนั้นเป็นผู้เชือดนะครับจะเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมเชือดไม่ได้นะครับคือศาสนาห้ามก็คือเชือดถูกต้องตามหลักการ ในเรื่องของวิธีการเชือดที่มีบ่งบอกอยู่ในหลักการของศาสนาต้องเป็นมุสลิมเป็นผู้เชือดอันนี้ได้ละและการแปรรูปอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราจะสมมติว่าเรามีไก่ตัวหนึ่ง ได้มาอย่างถูกต้องไก่นี่ฮาลาลแล้วก็เชือดก็ถูกต้อง นะครับมุสลิมเป็นผู้เชือดหรือเราเป็นมุสลิมเราเชือดเองเลย เราหนสุดท้ายแล้วไอ้ตอนที่จะมาแกง เราล้างเลือดถูกต้องไหม แล้วก็เราเอาส่วนประกอบอื่นๆเขาเรียกเครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าเป็นน้ำปลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีเปื้อนnajisหรือเปล่าหรือฮาลาลหรือเปล่า เพราะว่าบางทีไก่เนี่ยฮาลาลเอามาถูกต้องเชือดถูกต้องแต่ว่าไปเอาน้ำมันที่มีผลน้ำมันหมูมาเอามาผสมอย่างนี้ก็ไม่ได้ ฉะนั้น ถ้ามีคนถามว่า และร้านอาหารที่ไม่ใช่มุสลิมประกอบ แต่เขียนว่า อาหารฮาลาล มุสลิมทานได้อย่างนี้จะว่าอย่างไง ก็ผมก็ขอเรียนให้ทราบตรงนี้จากประสบการณ์ที่ทำงานมาก็คือว่า อย่างนี้ เราจะต้องให้คนที่จะบริโภครับรองเองเข้าใจเองเพราะว่าเราไม่สามารถจะบ่งบอกไปได้ว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาลเพราะไก่เชื่อถูกต้องตามหลักศาสนาไก่ฮาลาลกิน แต่ที่ไอตอนแปรรูปไอตอนมาแกงเนี่ยมีอะไรปนล้างเกลี้ยงหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับคนทำแล้วและคนที่จะบริโภคก็ต้องไปตรวจดูว่าตัวเองนั้นน่ะมั่นใจไหมว่าทำสะอาด ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็อย่ากินถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยจะมั่นใจยังไงในเมื่อเขาไม่ใช่มุสลิม เขาล้างถูกต้องหรือไม่วิธีการล้างให้น้ำไหลผ่านยังไงมีเลือดมีอะไรหรือเปล่าใส่เลือดด้วยหรือเปล่าอันนี้เขาก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าศาสนาอิสลามห้ามนะครับนี่ก็คือประการที่3ก็คือการแปรรูป ประการที่4ที่เราจะต้องดูชัดเจนก็คือว่า เราจะต้องคำนึงถึงว่าตอยยิบันเป็นอาหารที่มีคุณค่าถ้าเป็นอาหารที่เป็นพิษเป็นภัยไม่มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็กินแล้วมันจะอันตรายด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้ ฉะนั้นก็ให้ดู4อย่าง1ตัวของอาหาร2ก็คือทางที่ได้มา3ก็คือเรื่องการแปรรูป4ก็คือมีคุณค่า ทางอาหารหรือไม่หรือว่าเป็นพิษเป็นภัยถ้าได้4ประการนี้นะครับก็ ถ้า จะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมเราก็สามารถรับประทานได้แต่เราจะให้ความมั่นใจกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยในเรื่องของการแปรรูปเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า คนที่ไม่ใช่มุสลิมคนนี้รู้เรื่องล้างนาจิสดีอะไรดีเนี่ยใครก็ไม่สามารถที่จะไปรับรองได้ตรงนั้นฉะนั้นเราเลี่ยงสิ่งต่างเหล่านี้ถ้าเราเลี่ยงแล้วมันก็จะเกิดประโยชน์กับเราในเรื่องที่ว่าเรารับประทานอาหารที่ฮาลาลนะครับก็อยากจะขอฝากกับพวกเราว่าเราเป็นมนุษย์ต้องรู้จักเลือกในการรับประทานและรับประทานสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ร่างกายของเราก็จะเจริญเติบโตมา ในรูปแบบของที่ว่าในสิ่งที่ดีงาม ไม่ใช่ว่า เรานี่โตขึ้นมาเนี่ยมีแต่ของฮารอมทั้งนั้นรับประทานของฮารอมแล้วโตขึ้นมาและถามว่าเราจะดูอาต่ออัลเลาะห์อย่างไรมือของเราก็โตมาก็ด้วยกับสิ่งที่ฮารอมแล้วก็ปากของเราที่จะกล่าวดูอาก็เต็มไปด้วยของฮารอมที่เราบริโภคเข้าไป ร่างกายของเราเต็มไปด้วยของฮารอมและเราก็จะอ้าปากขอต่ออัลเลาะห์กันนั่นหรือฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย อยากจะขอฝากกับพวกเราว่าให้เราได้ระมัดระวัง ในเรื่องที่ว่า อะไรที่เป็นฮาลาลอะไรที่เป็นฮารอมเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับเพราะว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ถึงสัญญาณวันกิยามะห์ว่ายะตีอะลันนาซิซะมานุนลายุบาลิลมารอุมาอะคซะมินฮุอามินัลฮาลาลิอัมมินัลฮารอม ยุคสมัยหนึ่งจะมายังมนุษย์ ซึ่งบุคคลหนึ่งจะไม่ใส่ใจเลยว่าทรัพย์สิน ที่เขาได้รับมานั้นมาจาก แหล่งรายได้ที่ศาสนาอนุมัติหรือว่าศาสนาห้าม ตรงนี้แหละครับสำคัญ คือหมายความว่า ในยุคหนึ่งในยุคสุดท้ายเนี่ยท้ายเนี่ยนะครับ ว่ามนุษย์จะไม่สนใจว่าไอ้สิ่งที่เขาได้มาเนี่ยมันฮาลาลหรือมันฮารอม นะครับบางคนเนี่ยครับเดินทางพอเห็นไก่ ก็ ปิ้งก่อนเอาเลยรับประทานเลย โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนเชือดก็ถือว่าไก่เนี่ยฮาลาลฮาลาลเราก็รับประทานเลยฉะนั้นถ้าเราจะมองถึงไก่อย่างเดียวว่า ฮาลาลและอีก3ข้อที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนั้นจะว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็คือ ที่มาและการแปรรูปและก็มันเกิดประโยชน์ไหมเพราะบางคนเอาไก่ตายมาทำอย่างนี้มันก็ทำให้เกิดอันตรายได้ไก่เชือดถูกต้อง แต่ว่าในขณะเดียวกันว่ามันเป็นไก่ที่เป็นโรคอยู่ทั้งเป็นพิษหรือว่าติดโรคมาเงี้ยเราจะรับประทานเลยแต่นี่อิสลามก็ให้ดูตรงนั้นด้วยเป็นพิษเป็นภัยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับเราเป็น มนุษย์นะครับเราจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักเลือก ธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่เลือกกินของดีนี่นะครับแต่ในของดีนี่เราจะถืออย่างไรจะถือมาตรฐานนะจะถือมาตรฐานของศาสนาก็อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วเรามุมินเราต้องเป็นผู้ที่ถือมาตรฐานตามศาสนา ถ้าเราไม่คำนึงถึงว่า อะไรที่มันจะเป็นพิษเป็นภัยอะไรที่มันจะดีไม่ดีเป็นเขากินกันแล้วก็กินกันด้วยไม่ใช่เห็นไหมครับบางคนรับประทานสัตว์บางชนิดสัตว์น้ำบางชนิดกินเข้าไปแล้วก็เกิดเมาเกิด มีปัญหาในเรื่องของลำไส้อะไรต่างๆมากมายสิ่งต่างเหล่านี้อิสลามต้องเลือกถ้าเราไม่เลือกเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเราเนี่ย นะครับขอโทษนะครับ มันมีสติปัญญาน้อยกว่าสัตว์โลกอื่นๆอีกสัตว์โลกเนี่ยนะครับเวลามันจะกินอะไรเนี่ยนะครับมันไม่สามารถจะรู้ว่าใครว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติจริงแต่ว่ามันก็จะเลือกนะครับหญ้าเนี่ยอันไหนที่กินไปแล้วเนี่ยมันนุ่มปากกินแล้วเป็นประโยชน์กับมันมันก็กินเพราะว่าคนที่เลี้ยงสัตว์จะรู้เลยนะครับวัวควายเนี่ยมันจะกินหญ้าขนอ่อนๆส่วนหญ้าเขาเรียกในภาษาทางบ้านเราเรียกตะกับหรือว่าหญ้าไซพวกนี้กินไปแล้วมันบาดปากกินไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับร่างกายมันก็จะไม่กินก็จะเลี่ยง มันก็จะไปเลือกกินหญ้าขนหญ้าอ่อนๆหญ้าแพรกดีๆแต่คนเราเนี่ยกินไม่รู้จักเลือกเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าเราที่จะอยู่กันอย่างไร ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายผมก็อยากจะขอฝากกับท่านทั้งหลายว่าเราจะต้องเป็นคนที่รู้จักสรรหาถ้าเราไม่เลือกเนี่ยไม่จริงนะครับ มนุษย์เนี่ยเวลาจะใช้สิ่งที่จะมา ห่อหุ้มร่างกายไม่ว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนี่ก็เลือก ทั้งที่ของนี่ก็ทำมาเหมือนกันทุกอย่างอะไรทุกอย่างเราก็อดไม่ได้เราก็ต้องเลือกนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ไปซื้อปลาทูเข่งหนึ่งเนี่ยเลือกอีกทั้งนั้นที่เขาใส่ในเข่งเนี่ยก็ต้องยกเข่งเลยทั้งนั้นที่ยกเข่งแล้วอดไม่ได้ที่จะต้องไปพลิกไปพลิกมาปลาทูในเข่งเพื่อที่จะเลือกบางทีปลาทูเขาที่ดีเลือกจนไส้เน่าจนไส้แตกอย่างนี้นั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการของดีแต่เวลาจะกินเราจะเลือกอีกหน่อยไม่ได้หรือว่ามันฮาลาลหรือไม่ฮาลาลเนี่ยเราก้าวเข้าไปอีกเราจะได้เป็นคนที่มีระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับไม่ใช่เพียงแต่เป็นอาหารอย่างเดียวเราเลือกอีกว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาลนี่เพื่อที่เราจะได้ยกระดับการเป็นมนุษย์ของเรามากขึ้นรู้จักแยกแยะในเรื่องของ โภชนาการในเรื่องรูปแบบที่ว่าในเรื่องของจิตวิญญาณก็คือเรื่องของอีหม่านที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าอะไรได้อะไรไม่ได้นี่เราก็เลือกด้วยนี่ก็คือเท่ากับจะเป็นการยกระดับของมุมินให้มันสูงขึ้นในรูปแบบที่ว่าไม่ใช่อะไรผ่านหน้าเราดื่มได้เราก็ดื่มทั้งหมดไม่รู้จักเลือกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าเสียใจกับบรรดาพี่น้องเรานะครับบางทีซื้อมาแล้วเนี่ยลูกหลานเห็นว่าอ้าวทำไมไก่ย่างตรงนี้กินได้ไก่ย่างนั้นกินไม่ได้ เราต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าอะไรที่ ศาสนาอนุมัติอะไรที่ศาสนาไม่อนุมัติไม่ใช่ว่า กินได้ว่าบริโภคได้ลงท้องได้อันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ต่างอะไรกับสัตว์โลกอื่นๆอะไรก็ได้ที่มันไหลลงท้องได้แล้วก็รับประทานทั้งหมดอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ถูกวิสัยของคำว่ามนุษย์และผู้ที่มีความศรัทธานะครับฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะเลือกสรรในเรื่องรับประทานนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องว่าเราจะต้องอดอยากถึงจะหารับประทานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเวลานี้นะครับ เราก็สามารถที่จะหาบริโภคอย่างชนิดที่ว่ามีตารับรองฮาลาล อันนี้บางคนบอกว่าอ้าวถ้าไม่มีก็กินไม่ได้ไม่ใช่ แต่ว่าที่มีตารับรองนี่ก็คือ เราก็จะมีการตรวจสอบจากจังหวัดที่มีกรรมการอิสลามประจำจังหวัดว่าผลิตภัณฑ์อันนี้จากสถานประกอบการใดแล้วก็เขาขอที่จะรับรองเราก็ไปตรวจตามระเบียบตามหลักการของศาสนาตามหลักวิทยาศาสตร์ให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ถึงจะออกตารับรองได้ นะครับเมื่อออกเช่นนี้เราก็ยืนยันว่าผ่านการตรวจ จากคณะกรรมการฝ่ายฮาลาลของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแล้วหรือของกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้ออกตารับรองมานี้อันนี้เราก็มั่นใจไปขั้นตอนหนึ่งนะครับจึงขอฝากกันทั้งหลายว่าขอให้รู้จักเลือกในเรื่องการบริโภคเพื่อเรานี่จะได้เป็นคนที่ว่าร่างกายเจริญเติบโตมาด้วยกับของฮาลาลอย่าให้ร่างกายของเราและลูกหลานของเรานี่เจริญเติบโตมาด้วยของฮารอมเพราะว่าร่างกายที่เจริญเติบโตมาด้วยของฮารอมนั้นนบีบอกว่านรกเท่านั้นเหมาะสมที่จะเป็นที่อยู่ของเขานะครับฉะนั้นผมก็คงจะขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์คงจะได้พบกันในครั้งต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.